สวัสดีนะคะ ให้หลายังไม่เห็นชื่อหรอกเห็นแล้วอ่ะก็จะมาเล่นเกมมาครับเวอร์ชันอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้น่าจะ เอ้ยไม่ใช่หนึ่งดิ0.11.1เวอร์ชันเก่านะยังไม่ได้อัปเดตเลย โอเค มาแล้ว มีน้อง มีน่าจะน้องนะ คือยังไม่รู้อายุหรอก นะก็ขอมาบอกว่าพี่ใช้ไหมหน่อยไหมเห็นแค่ทาเลสซิมูเลเตอร์แล้วก็จะพัดไปด้วยแค่4 part ก็ได้น้องขอมาแบบนี้ก็ต้องจัดให้ไปตามคำสั่ง เกี่ยวไหมนะ เอ๊ะทำไมแถวนี้มันจะไม่เขาอ่ะ ใช่ไม่ก่อนแล้ว มันก็ เลยเสียว โอ้ยยุงกัด เสียงมันอาจจะ อะไรขออะไร ว่าเครื่องมันไม่ค่อยดีนะไม่ดีด้วยเครื่องฉัน สงสัยเครื่องมันไม่ดีก็นี้ก็บอกกันเฉยๆ แค่บอก เพราะว่างานเยอะเหมือนกัน งานอะไรทำหรอก นี่เล่นนะ งานเพลงด้วยเพลง แค่ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะกับแค่เพลงเดียวก็ห่างหายไปเลย เพราะขี้เกียจ
แบรนด์เป็นแบรนด์ยอดนิยมคนไทย
แหลกแหลก
ไทย
แหลกแหลก
โลก รูปสวยๆไม่รู้ทำไง วิธีการต้องไปขอ ดารา ที่คิดวิธีการ ซึ่งเรา แบรนด์ ดารา ตัวเองได้ ไอ เองเนี่ยคงไม่ต้องไป แบบนั้นเขาบอกว่า เขาแล้วเขาโพสต์รูปกับคำจำกัด
อ่ะ
แค่
กด
เรา
โอ้2 นาทีกว่าแล้ว
ซื้อได้ในการซื้อเพจจะโพสต์ มันจะแทรกมาเหมือนภาพที่เรากดติดตามเลยค่ะรูปคลิปสั้นๆว่าจะเป็นร้านเล็กหรือร้านใหญ่
แหลกก็ มันแหลกแหลก โอ้แหลก
ไข่สอง ซื้อผ่านระบบของ Facebook Power Editor ส
ก็ ต้องขออภัยกันด้วย
จริง ง่ายเร็วประหยัด
นั่นแหละ จริง
ประมาทไม่ได้ค่ะสำหรับเรื่องของโลกโซเชียล
กดผิดค่ะ ดันไปทำที่แอปของอัน อะไรทำหมดกันแต่วันนี้คืออยากได้หินก่อนวันนี้ บอกนะบอก ก็จะกี่นาทีแหละไม่มาก มั้งนะมั้ง แหลกมากเลยอะค่ะ เออฉัน เผลอไปกดอะไรหรือเปล่ามันรู้สึกครับยากจัง เออ และกล่องครับวางไว้ตรงนี้มันเจริญมากเลยนะเนี่ย มันแหลกอะ วันนี้ขอบอกคือไม่อยากให้มันมา เยอะด้วย โอเคเดี๋ยวกดได้หินหนึ่งก็ได้นะ แค่นิดหนึ่งนิดเดียว นิดเดียวจบ มันจะแหลกไปถึงไหนวะ ไม่เข้าใจตัวเอง ไม่เข้าใจโทรศัพท์ตัวเองจังเลยมันหลักๆอะหลักๆไม่ค่ะ เออหายแล้ว แมงกะแลกอีกเยอะ ไม่ขุดดินทำไมหลักขุดดินไม่แหลกเลยไม่ค่อยแหลกนะ เด็กไม่ค่อยพูดมากหรอวะ บอกอะไรก่อนนะก็ part นี้มีแค่นี้ละมั้ง ไม่ใช่ละแรกไม่มากเป็น part 0ก่อนกันเนาะคลิปนี้ บอ4 นาทีกว่าๆมั้งโอเค ก็เจอกัน part หน้าค่ะ bye เดี๋ยวกดไม่ได้กด